สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะฮะเราก็มาเล่นเป้าไกลอีกแล้วนะครับนี้เราจะทำลายสถิติกันนะครับ เป้านะครับ ฝานี่เลย เป็นฝาสี่เซนนะครับ แต่เราจะยิงในระยะ ห้าสิบ เมตรนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะครับว่า เราจะทำภารกิจนี้สำเร็จหรือเปล่านะครับ ด้วย กระแดน โอ้โหแพนด้านะครับ กับยาง Super Hunter Pro ไปเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ ทุกคนลุยไป เรียบร้อยนะครับ ฝา สี่ เซนนะครับ ระยะ ห้าสิบ เมตรนะครับ ด้วยง่าม โอ้โหแพนด้านะครับ แล้วก็ ยาง Super Hunter Pro นะครับ ศูนย์จุดหกห้า สูตรเดิม สิบสาม สิบเก้า ร้อยหกสิบ นะครับ สุดยอด ทำลายสถิติ
You win.